มุ่น
จนตาย
มีปลาแห้งอยู่นี่
เอ้าบ่ตายตัวนั้นอาปากพะงาบพะงาบอยู่
นี่
โอ้ครับผม
นะ
ปลาปลาอีหยัง
ปลาบักบาน
เอา
อ่ะ
เอา
ปลาจะแห้งมาสั่นนะ
ปลา
เก็บลิ้นเก็บร่อง
อ๋อปลากัดมันติ
อืม
อ๋อครับกัดจนเคืองตัว
มันบักขึ้นมันนี่
ถือปลาใหญ่กัดครับ สมพ่อบ่ดินบ่ดาวเนาะ
อ่า
นะ
คือมันตำหัวมันบ่ตีนี่
อือฮือ
รุ่นนี้คือมันซื่อๆไป โอ้
ปากบาน
มันได้สิเก้า
ออกมาแล้วบ่ดินบ่ดาวอยู่ซื่อๆอยู่ <laughs>
มันก็ปลาข้าวของ สาวกิโลพอแล้วปลานั่นเนาะ แต่สิสวมมันได้ เรามาสั่งก็เป็นปลาน้อยเงียบเก็บ
โอ้ยปลาหน่อยนี่มันเหี่ยวกว่าปลานั้น
ปลาเป้าดิ มักเด็ก
บ่
เออ
ไม้ไผ่
อืม ดึงมาคักเนาะ
ว่าผู้ใดเอามาวานไว้เม็ดมื้อนี้มันเกิดดีกระดอกกระเดียนั่น เอาบักมี่บักม่วงมาปลูกไว้บ่ได้กินบ่ ไม่ทำสาเนาะผู้ใดมาเอามาวานมาปลูกไว้เนาะ
เออ
ได้มาโตนึงแล้วครับผมหนึ่งแต้มเมื่อกี้นี่ อืมปลาหน่อย วิถีชีวิต ของชาวบ้านยามมื้อเช้าครับชนบท การหาอยู่หากิน อากาศก็สดชื่นครับผมตื่นเช้ามา โอ้ตาเถียนสระน้ำใหญ่เลย ไปกูดครับ
ดูตัว
<laughs>
ไปดึงได้ ปลาลูกทางมาตัวนึง ว้ายพ่อยกำลังสิเอ็ดเฮือนเมียไรนี่ อยู่แต่น้ำไรเมียที่ไล่ลงน้ำละนี่
อยู่แต่น้ำมาอยู่แต่กับน้ำ
เออ อยู่แต่กับน้ำกับเหล้าหลาย เมียที่ไล่หนีละ เฮ้อเฮ้อ ได้ปลาบางบานตัวหนึ่งเลยนะปอเลยอันนี้ ฮะ หัวร้อนได้ปลาบางบานตัวหนึ่งว่ะ
ภาษาอะไรท้องถิ่นอยู่นี่เพิ่นเอิ้นปลาหมักบานเด้อครับเด้อแต่ภาษากลางเอิ้นปลาหยังบ่รู้คือกัน
นะ ภาษากลางบางทีอาจจะเรียกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตะกาบตะกูบประมาณนี้แหละตระกูลเดียวกับปลาตะกูบปลาจุก บุ้งโอ้ยปลากินใจ
หืมหืม หืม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  กินแล้วครับกินแล้วครับ ครับใส่อยู่หม้องใด น่าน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 ดินตามๆแล้วครับ ไอ้ย่าโอ้ปลาอีตุ
เหี่ยว
อ่าสองแต้มแล้วครับบัดที่นี้
<laughs> โอ้ย นี่ปลาบางบานตัวนึงที่มันไม่ต้องมาแห่มันมุนมัดกิน
โอเคเป็นสองตัว
เสื่องมันดูแดง เสื่องมาดู เสื่องมันโอ้ยขวด โยเขาว่าพันนั้น เตรียมคนของขึ้นที่สูงไว้ได้แต่ปองนี้ โยโย ยิน ที่ให้ท่วมเฮือนบ้านเฮือนคนคือมันนั่นแหละ
ปลาขึ้นมาสดๆจากแม่น้ำครับผม เป็นไดตาเทียน โอ้แก่เสือลุยเลยเนาะ <laughs> คนบ่เป็นหยังบ่ญาติเสือ <laughs>
เอาไม่แดง
เนี่ย
โอ้
สละ <laughs> อยู่แถบบ่คือบ่ห้อยเหงือกโลด <laughs> การมัดปลาลามปลาไว้ครับปลาลามงัวลามควายเด้อ <laughs>
กินปลาปิ้น
อีกโตบ่ฮะ
ปลาสดๆแล้วแล้ว
สุดสุดแล้วบ่มอง โอเค
นี่เลยทำไมคุณตกลง
อย่างหน่อยก็ได้สองแต้ม ข่าวนี่ เอ๊ะปลาหน่อยยิบยับยิบยับ
นี่ได้กูเจ็บมือกันนะ มาเอาได้หูมือนะที่เอาให้นี่ สองคู่ได้ แล้วล่ะหัน พูดก่อน มองมองมอง
โอ้ยลักเกี่ยวเฮ็ดเขาทาเถอะวะ <laughs>
อ๋อ นะกูป้อมตีงวะเท่ ตัวเดียวเขารอสองตัวไม่หรอก
ปลายังไปอยู่ตุ
นี่มองว่าแสน
โอ้โห ลองรอฟังแล้วนะ
อืม
นี่ยังมุดยังไงนะ
ฮะ ตัวไหนก็ เออ
อ่าเบิ่ง
บ่ได้ล้างละหมองวานเอาอย่าให้เอาปลาลูกพี่
เอา ไม่ได้ชาวเพื่อน
อืมบ่คักมีอยู่
โอ้รอมึงน่ะ
มามามาบ่ได้สาวใช้คันเหือน
โอ้ เป็นตัดอะไรนี่
ขอบคุณมากมาก
เป็นตัดข้อมือ ตัดออกข้อมือ สาวเขาบอกเจ๊กินน้อย
โอ้ลัง
ไป มัน จะมาคนอื่นได้ละเอียดได้มาบัดนี้
ฮะ
จะได้คนอื่นมาแล้วนะจะฟังบัดนี้
มันมามันมาที่หินปลาเนี่ย
ฮะ
มันมาตรงนี้หินนั่น
นั่นแหละ ฮะ โอ้มันก็บ่แม่นบ่
ปอดปลาโดปากคือกวางเนี่ย
เนี่ยมันมันปลาขาวใหญ่อยู่อะ
เก็บสองขางลูบเบิด นี่น่ะเก็บสองขางเลยลูบพูดอ่ะ
นั่นน่ะเขาจะปลา ปลาขาวกับปลาขาวกิโลพอแล้วป่านนี้ ปลาไม่ไม่ยังไม่ได้จ่าย เออยังไงกู แล้วแต่มันบ่แห้งแล้วบ่มีน้ำกินตะพัง อยู่ ตามเก้ากับพู ใส่เขายันตำอยู่ดอก ใส่ยันตำเลยแล้ว
โอ้เสียงนกเสียงกาขนาดครับ นกเขาชวาร้องเต็มเลย บ่ไปมัดไว้ฟังพุ่น
อืม
พอสองโลบ่ปลาตัวเมื่อกี้เนี่ย
ประมาณโลเจ็ด โลโลห้าโลเจ็ดประมาณ โลโลไง ป่าสักรอดปกติป่ามองที่หกมันต้อง สองโลครึ่งขึ้นไป มองรอดมันละนะ อยู่มองในร่อนที่ ดึงมองอินมัน ไม่อยากไข่
เก็บครับวิธีการเก็บมอง พากันแยง มัดไว้ เวลาลงก็ลงง่าย ขี่เรือลอยไอ้อ้วน
นะ เอ็ดเอาไม่แล้วอันนี้ในบ้านนี่
หึ
เอ็ดเอาไม่แล้ว
ลักเกียวดีแล้วแต่ว่าหายไปนะ
เออ ดำดำฮะ เที่ยวตีหัวป่า เนี่ยมันเนี่ยมันก้อมองทุกน้ำ
ฮะ บี้ ไปยัง บักบี้
คือมันเอาเข้าซองแล้วคุณว่า เอ้ยคุณยานยากบาท สองลำสามลำเข้า อืม
อยู่หมองใดข่าวมอง ต้นเกษตร โอ้นั่นรักนะ
นี่รักอันนี้
เออ
มัดเมื่อวานนี่ พ่อมอง
ถึงหรือมันบ่ถึง
สองเมตรขึ้นไปจากลักเก่า
ย่านบ่ถึง
ท่วมแล้ว
โอ้ถึงอยู่
ท่วมแล้ว
มาครับสาวข่าวมองขึ้นมาแล้ว เบิ่งครับ พูดแล้วครับดึงแต่ละเทือจนเลือเอียงครับ หนักบ่หนักพูดอ่ะ ถือขาบด้วยดังขวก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  ได้ตัววัน ตัวเดียว เอาละ มาลุ้นกันมาลุ้นกัน
โอ้ยสัตว์เลย ตบ มันบ่ว่ากูเขา น้องน้อง
อีหยังกระพึบกระพึบนะ
ป่าใครบุกขึ้นมาเลย
ปลาดิ
โอ้ย
ตีน้ำพึบพึบโอ้ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับหนึ่งครับหนึ่งเต็ม มานี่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  อืม
ใส่กระตุ้นน้อยพูดว่า พ่อเว้ย อยากใส่กระตุ้นน้อยพูด
เบาเนาะรับ
มีดอกว่าสามกิโลกระตุ้นนี่
เอาจนหลังกล้องมาเลย
ช่วงคนเลยเนาะใจ
ออกจากฟังมาประมาณห้าเมตรครับ ได้ปลาแล้ว
อ่า แล้วอีกมีประมาณสิบตัวอยู่ใต้น้ำ
<laughs>
เอาแบบ รุ่น ปลาลงมาเลือดเลือดน้อยเลือดไม่ต้องตีเลือด
ตั้ง ฮะ
อ่า ไปดิ่นดงดง นั่นละบอกแน่สิพาไปเที่ยวทั้งหก
เอามือนี้ไปไกลเด้อน้อยเด้อ
เอออย่าสิอย่าสิดินไหล
เมื่อบ้านเมื่อช่อง เมื่อเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่อง
มันสิมาบ้านเหรอ
ครับ
มันนี่บ่
มื้อนี้แหละ เพื่อนโทรมาเล็งคักแล้วนี่ครับเห็นบ่ครับคุณน่ะตัวปลา สุดยอดเยี่ยมมาก ใส่
น้ำล่องเลย เอวห้า โอ้ท้าย
ไปใส่ โอ้ยพี่วะ
เออท้ายหัว โอ้ถึงพออันนี้ขึ้นมา
อหย่างก้อนหิน หินยังปลิวขึ้นมาติดมอง อ๋อ ถุงอยู่ใส่
มาตกน้าก็เบี้ยนี้แหละอันไหม
ถุงอยู่ใส่
ไอ้ห่วงไม่ได้เอาลงมาดิ
อ๋อ
มันอยู่ใกล้เราเลย
มาลุ้นกันอีกครับมาลุ้นกันอีกมีตัวไหม
ไม่เอาไม่ออกว่า
อืมก้อนหินไง
ตายปานน่ะ
น่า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 
บอกออกคุณย่าไปตายปานนี่ตัว
วางทับไปก็ได้ตัวนี่ดิ แทะ
โอ้ย ใส่ก้อนน้อยเอา ห้าน
ดาทับไปก็ยังบ่ฟังอยู่ฮะนี่
มีปลาน้อยๆฮะ
ยังเอ้า
ปากป่าเลย
ป่า
นั่งป่ามัน
ฮะ เอ้าเอ้าเอ้าสองครับขึ้นมาคู่เลยครับ อ่า
นี่คือเคยเห็นไหมหมู
ดึงกันเมื่อจนลายยังไม่รู้ว่ามีป่า <laughs> ได้
ตะเพียนก็ ใส่เครื่องน้ำหอยบุญจะสูง มาฟังได้ไหมหรอ
อ่า
โอ้เมโตนะ
ดึงขึ้นคู่มาเลยครับเมื่อกี้
ไปแล้วเมโต บ้านปลาโหลด นี่อย่างบ้านอีเดียว
อยู่หน้าในมีคนขอยเบิ่งเทียบบ่ หน้าใน
โอ้ยมันเบียดเทียน เบียดดอนเบียดให้มันดอนเสีย
เจ้าของที่ก็ดีใจไปมีคนมาถางปลาให้เนาะ
อืม
<laughs> เปลี่ยนโจงปวงเลย
เสียง จะเข้ามา
ปากกา ตีคู่ขึ้นมาสอง ติดติดกันเลยครับนั่นบัวยกมาเลยนั่นละ นี่ อีหยังนะบนป่าวะนะ บุญบุญอยู่นะ
โอ้น้ำ
แม่นบ่ น้ำวนเด้ เคยมีคนได้อยู่บ่ปานนั้น คือบ่เห็นได้ยินข่าวว่าได้จักเที่ยปลาเครื่องใหญ่ ปลาเครื่องใหญ่เหรอ
โอ้มาของใครครับ
โอ้ย
น้ำแห้งไหลขี้เหงื่อแห้งไหล มันน้ำมันท่วมขึ้นมาให้ขี้เหงื่อเลย ฮะ ฮอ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  รักกินอยู่แต่ฟังน้ำแห้งฟ้าเลยฮะ
น้ำหมุนขนาดนั้นแต่บุญมีว่า
จัก ระวังเด้อใบอ้อบ้านหูเด้อ ก้มพุดลายบ่หูจักแต่เรื่องได้ดึงอยู่แต่ฟังเอาหน้าเอ้ย เออนะมีปลาอ้อมให้มักได้แต่เรื่องน่ะ น้อยอยู่นำใบอ้อหันเพราะว่าเฮือก็เพราะเรื่องเรื่องเพราะว่า
แตกไปน้ำ ทำความสะอาดมองไปน้ำครับ โอ้น้ำวนแห้งขนาดเนาะ นี่แหละปลามันมักมาอยู่ดี มา เห็นบ่ครับพูดนะ
เอาวะ
เห็นบ่ครับพูดนะยกปลาขึ้นแล้วพูดนะ
ตีลายก็บาบลายเท่านั้นแหละ
โอ้โหโตบักใหญ่เลยพูดนะ
เอ้ได้ขึ้นจังที่ละดีนะมีแถว
<laughs>
ได้ลายก็บาบลายนั่นเฮียเนาะ เออเราว่าเราเมื่อย เสียงก็มีแล้วนะเมื่อยไหล ที่เปลือขนาดเฮ้ย หมุนแล้วมาหมุนอยู่นี่พวกเครื่องนี้พอดีนี่ อะไร หมุนอยู่นี่เลยไปนี่เลย
นี่ หมุนนี่แต่อยู่นี่ก็หมุนนี่จึงหมึงจึงหมึงอยู่นี่
ไป อะไรก็ได้ มือนี่คือบุคือเมื่อวานแล้วนะมีเอ้ย
นักปลาบ่ดึงบ่ขึ้นน่ะนะ <laughs>
เกลียดเขาเรียกน้อยๆขบานนี้พ่อแม่กูเว้ย
หนึ่ง
เรื่องเอามือแรงแดดออก
สองสามสี่
มือเขากัน
ขาวนี่ขาวนี่ได้สี่เนาะ
เขาก็หมอกลงกัน พอดี
ปะยาง
ก็
สองสองฝั่งแม่น้ำครับผมหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเว้าเว้าบ่คือกันเด้อครับเด้อ <laughs> ขนาด
ฝั่งไทยบุรีเว้าลาวได้สอง
ขนาด ขนาดแค่แม่น้ำกั้นไว้ซื่อๆครับ <laughs> ฝั่งหนึ่งเว้าญ้อครับฝั่งหนึ่งเว้าเอิ้นทางออกไปอีสานแท้ๆเลย <laughs> นี่แค่แม่น้ำกั้นไว้เด้อครับ <laughs> ปลาถอนไปละมั้งครับ <laughs> เออ
โอ้ยน้ำมันขึ้นไกลก้อนหัน เอาแท้ๆเอาแท้ๆพอแล้วบาดนี่
อ่ะอยู่แล้ว บ่แม่น
แล้วได้แต่หญ้า อีตาเนี่ยละกวนหญ้าออกมาคือมองเขาแล้วมี
<laughs>
ลงมุทนา ญาติปลาตอดหำหรอ ไอ้มุม วงสาวนะมาช่างนะ อาหาร เศร้าก็ได้ไปบ่ใส่อีหลีก็ได้เนาะอันนั้นมี มองค่อยมันบ่คักวะตัวหามันคูดวะ ใส่ได้ก็ใส่มองสาวอีหลีแล้ว ไอ้มุม เอ็ดมองสาวคนน้ำบ่ไหลพี่ไก่นี่พี่นี่มัน โอ้ยใส่มองสาวยางเขาก็ว่ายัน สาวละสี่ห้าตัวแล้วก็เอานะ ฮะ อันนะ บาดยาวมันลงมาเด้อ อ๋อจะเห็น ยาวมันลงมาเด้อบาดนี่ เออ ให้มันลงมาบาดนี่หันยามเอาผู้เดียวหัน ถ้าให้มันจะมาหิ้วปลาขึ้น เออ <laughs>
อิหยัง
เดี๋ยว เอาที่ลำคอกุ้มหนูเด้อ ไม่เรือมา เกือบห้า ปลามันก็จะเดิน
เอาละครับ แบกปลาขึ้นแล้วครับอาทิตย์นี้ เช้านี้ ทำแต้มได้หกตัว หกตัวก็ได้แล้วครับจากสิบโลบ่ขาดหรอก
สี่ห้าตัวตะเดือดตายแล้วบริเทศ
ฮะ
ขึ้นมาเมื่อไหร่ฮะ
ไปละ
โอ้ เอาอ้วนตัวไป เดี๋ยว
เจ้าอย่างอีก
เสื้อเนี่ย ดูเสื้อฟ้าวันที่
อ๋อ
มองก็คือบอกขึ้นมาแล้วก็มันบอก โมกล
ขึ้นแล้ว มารวมยอด
อะไรนี่
อะไร
ละเอียดนี้ดิ
ทาแป้งสวยแล้ว
มันจะเปื้อนมันจะเปื้อน เอออยากดูก็ไปดู
อย่ารูอยู่นี่ก็เห็น
เบิ้งเบิ้งเบิ้งอยากไปดิ
เอาเห็ดนี่ก็บอกเก็บไปแกงเห็ดนี่
ปลาเป็นมันสิรู้ไหม
ปลากัดมันเหรอ
น่ารักจังเลยตัวปลา จิ้มลิ้มจิ้มลิ้ม
สวยมาก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเจ้าหัน พี่ มันซีเปียก
แต่งสวยแล้วไปโรงเรียนเลย ครับรวบยอดในมือสอบครับผม เสร็จเรียบร้อย หกตัวใหญ่ๆ สดๆจากแม่น้ำ นี่แหละครับการหาอยู่หากิน เดี๋ยวผมปิดคลิปไว้สักก่อนนะครับเด้อ นั่นแหละครับการหากินตามวิถีทางชนบท ลุงแดงพาเลาะครับเที่ยวหา ทำแล้วก็กิน นี่ครับกด subscribe เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับผม หนึ่งกำลังใจแค่ปลายนิ้วสัมผัสกดครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย